สามแหล่งพยาธิที่ต้องระวังนะคะ หลายคนอ่ะจะกังวลว่าแบบเออเรามีพยาธิไหมหรือบางคนก็แบบเราต้องถ่ายพยาธิบ่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ตาลจะมาให้เช็คนะคะว่าเราได้กินอาหารหรือทานอาหารนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับสามแหล่งนี้ไหมนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ พวกเนื้อดิบหมูดิบนะคะ พวกนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดพวกพยาธินะคะ พวกตืดหมูตืดวัวได้นะคะ ก็จะเป็นแหล่งเลยล่ะ แหล่งที่ทำให้เกิดพยาธินะ เพราะมันไม่ได้สุกนะคะ ถ้าใครที่ชอบกินแบบว่าเนื้อดิบหมูดิบอะไรแบบนี้ค่ะ อย่างที่สองก็คือกลุ่ม ที่ได้มาจาก น้ำจืด แหล่งปลาน้ำจืดนะคะ ก็คือบางคนจะชอบกินดิบนะคะ หรือพวกกลุ่มปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็ต้องระวังนะคะ ถ้าสุกอ่ะโอเค ถ้าผ่านความร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเราแบบเหมือนไม่ค่อยได้ผ่านความร้อนอะไรที่มันดิบอะค่ะ กลุ่มนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะ แหล่งที่สามนะคะ เป็นแหล่งที่ คนดูแลสุขภาพมักจะเจอนะคะ ก็คือกลุ่มผักสดนะคะ ผักผลไม้สดนะคะ ขอโทษค่ะ ผักสดนะคะ พวกกลุ่มผักสดเนี่ยบางที การล้างถ้าไม่ได้ล้างเองนะสำหรับตัวเองนะคะ ก็อาจจะต้องแบบเหมือนต้องระวังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไม่รู้เขาผ่านกี่น้ำหรือว่าน้ำที่เขาล้างมันสะอาดไหม เพราะว่าแหล่งน้ำถ้าน้ำไม่สะอาดอะค่ะ ก็เป็นแหล่งที่ทำให้เกิดการเจริญของเชื้อหรือพวกกลุ่มพยาธิได้เหมือนกันนะคะ ก็ให้ระวังสามกลุ่มนี้ด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครที่ต้องมีความแบบทานอาหารกลุ่มนี้ตลอดอะแนะนำควรจะถ่ายพยาธิถี่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ตามหลักแล้วการถ่ายพยาธิเราจะแนะนำให้ถ่ายพยาธิประมาณหกเดือนครั้งเอ่ออย่างน้อยปีละครั้งนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบมีความเกี่ยวข้องกับอาหารกลุ่มนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องถี่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็กินยาถ่ายพยาธิแบบที่มันครอบคลุมเชื้อนิดนึงนะคะ เพราะว่า ถ้าเชื้อบางตัวเนี่ยมันอยู่กลุ่มตืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นพยาธิกลุ่มนึง แต่ถ้าพวกผักสดอะค่ะ ก็จะเป็นพยาธิอีกกลุ่มนึงนะคะ ซึ่งพยาธิแต่ละตัวคือไม่รู้ว่ามันจะไปอยู่ที่แหล่งไหนเยอะอะไรแบบเนี้ย ก็แนะนำว่าแนะนำให้ถ่ายครอบคลุมไปเลยนะคะ ซึ่งการถ่ายครอบคลุมเนี่ยบางทีอาจจะใช้เวลาการทานต่อเนื่องสักสามวันนะคะ จะครอบคลุมเชื้อได้มากกว่านะคะ ก็ลองปรับดูนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเองนะคะ